สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ BoonNews ประจำวันศุกร์ที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับดิฉันยุพาบัณฑิตวุฒิสกุลพร้อมทีมข่าว BoonNews ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ผ่านทาง Facebook BoonNews YouTube ข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมทบทวนใน ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ก่อนที่เราจะได้ไปติดตามรับชมข่าวสารที่น่าสนใจ ทางรายการมีธรรมะรวมถึงโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า ปลื้มปิติในบุญที่เราทำผ่านมา ใจต้องมีความปลื้มปิติยินดีในสิ่งที่ตัวทำ มีปิติสุขหล่อเลี้ยงใจตลอดเวลา ทั้งก่อนทำ กำลังทำและภายหลังจากทำแล้ว ยามใดที่นึกถึงก็ปลื้ม มีปิติสุขในสิ่งที่เราได้สร้างมหาทานบารมี บุญนี้ก็จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำน้อยก็ได้มาก ทำมากได้เยอะ เกิดขึ้นตลอดช่วงเวลาของชีวิต ทั้งปฐมวัย มัชฌิมวัย และปัจฉิมวัย แปลว่าตลอดชีวิตของเราตั้งแต่เกิดเรื่อยมาเลยจะมีสายสมบัติที่เกิดขึ้นในบุญญาธาตุ คอยหล่อเลี้ยงชีวิตของเราให้ได้สร้างบารมีอย่างสะดวกสบาย ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมค่ะ สำหรับบรรยากาศการทอดกฐิน ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้มีผู้มีบุญรวมตัวกันสร้างบุญเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะ อาทิกลุ่มมงคล สามสิบแปด รวมถึงชาวบ้านมาร่วมกันเป็นจำนวนมาก เป็นการทอดกฐินสามัคคีบุญของการสร้างบุญใหญ่แห่งปี นอกจากนี้ได้มีชาวบ้านที่เคยนับถือผีปัจจุบันได้เปลี่ยนมานับถือพระพุทธศาสนา ได้ร่วมกันทอดกฐินสามัคคีครั้งนี้ด้วย จากการทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรของพระอาจารย์ ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนผึ้งและเจ้าหน้าที่ ในส่วนของท่านประธานกฐินในปีนี้ประกอบด้วย กัลยาณมิตรเพ็ญเกียรติตวงสุวรรณ กัลยาณมิตรอาจารย์จิราวัลย์ อภิพานิชกุล กัลยาณมิตรมุกดาเข็มทอง กัลยาณมิตรชุติการแซ่เตี๋ยว และกัลยาณมิตรวรรณาเมฆหมอก สำหรับประธานสงฆ์คือพระมหาสวัย สุวรรณภาโสด็อกเตอร์ ก่อนที่จะประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคี ทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นกายใจให้บริสุทธิ์ ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นตัวแทนได้นำกล่าวคำอัญเชิญเทวดา และนำกล่าวเกริ่นก่อนการถวายผ้ากฐิน พร้อมกันนี้ตัวแทนได้นำกล่าวถวายผ้ากฐินเป็นภาษาไทยและบาลี ก่อนที่คณะประธานกฐินจะได้น้อมนำผ้ากฐิน ถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวพระเดียงสงฆ์และอปโลกกฐิน นอกจากนี้คณะประธานยังถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิต ทั้งยังได้น้อมนำไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ สำหรับการทอดกฐินในปีนี้ เพื่อนำปัจจัยไปสร้างอาคารปฏิบัติธรรม ใช้เป็นสถานที่ประกอบกิจกรรมงานบุญต่างๆ อาทิ อบรมศีลธรรมให้กับเยาวชน บรรพชาสามเณร จัดอบรมพระในโครงการต่างๆ จัดปฏิบัติธรรมให้กับประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงเป็นต้น ซึ่งบางท่านมีความตั้งใจเต็มที่ในการทุ่มเทกำลังทรัพย์ ในการร่วมบุญทอดกฐินสร้างอาคารหลังนี้ให้สำเร็จโดยเร็วค่ะ
มีความประทับใจอย่างยิ่ง เพราะว่าจองกฐินมาเป็นเวลาหกปี แล้วปีนี้ก็ได้เป็นประธานกฐินสมใจ แล้วก็สิ่งที่ปลาบปลื้มก็คือ มีคนมาร่วมบุญกฐินมากมาย มากกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา มีทั้ง ชาวพุทธ ชาวกะเหรี่ยง ชาวพม่า แล้วก็อาขาบนดอยนะคะก็ตั้งใจว่าชีวิตหนึ่งอยากจะเป็นเจ้าภาพกฐินสักครั้งหนึ่งนะคะ ได้ปลื้มให้ครอบครัวได้ปลื้มนะคะ แล้วก็เราก็ได้ถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของพระพุทธศาสนา ได้สนับสนุน งานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้บรรลุล่วงไป แล้วก็ประทับใจสุดจะบรรยาย เพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมของเราได้บุญกฐินจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยด้วย เพราะฉะนั้นก็มีความรู้สึกว่า งานกฐินของเราเนี่ยได้บุญมากๆเลย แล้วก็บุญกฐินนี้เราได้นำมาสร้างศาลาปฏิบัติธรรมของหลวงปู่นะคะ ศาลาปฏิบัติธรรมนี้เราถือว่าเป็นศาลาที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าในการใช้ในการอบรมสามเณร อบรมพระภิกษุที่บวชใหม่นะคะ ทำให้ ศูนย์ของเราเนี่ยเจริญก้าวหน้าไปไม่หยุดยั้งนะคะ
เบื้องต้นปกติก็จะมาที่นี่เป็นประจำช่วยงานกฐินอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อปี หกสี่อะค่ะ ก็ได้รับบุญที่จะมาช่วยงานพระศาสนา แต่ทีนี้ว่าการที่จะหาปัจจัยไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมคะ เราก็เลยว่างั้นก็เรือ เอ่อ รวมกลุ่มกับเพื่อนกัลยาณมิตรด้วยกันนะคะ ร่วมกันให้เป็นกฐินสามัคคีไม่ได้จองคนเดียวอะค่ะ เพราะว่าเราเล็งเห็นงานพุทธศาสนา เพราะที่นี่กำลังก่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรม แล้วก็ศรัทธาในพระอาจารย์สัญชัย พระอาจารย์สัญชัยท่านเป็นชาวกะเหรี่ยงที่นับถือผี เด็กๆจะนับถือผี แต่แล้วพระอาจารย์ได้อายุครบบวชอะค่ะ ท่านก็มาบวช พอท่านมาบวชแล้วท่านก็ตามนโยบายหลักเลยกลับไปพัฒนาชุมชนของตัวเอง เพราะนั้นจะปลื้มในในการทำหน้าที่ของพระอาจารย์อยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยอยากจะมาสร้างศาลาปฏิบัติธรรมที่นี่ แล้วก็เวลามีงานกฐิน หรือว่า บวชสามเณรใช่ไหมคะ เด็กๆทั้งหลายของข้างบนในหมู่บ้านของหลวงพี่ก็จะมาที่นี่กันเยอะ เพราะนั้นสถานที่ก็ยังไม่ไม่พร้อม ก็พอพอได้ทราบข่าวว่าหลวงพี่จะสร้างศาลาปฏิบัติธรรมอะค่ะ ก็มีความปลื้มปิติก็รวมกันกับเพื่อนกัลยาณมิตรให้มันเป็น กฐิน กฐินคือสำคัญคือพระไตรผืนเดียว แต่เราคิดว่าบริวารกฐินก็สำคัญเพื่อที่จะสร้างสิ่งปลูกสร้างในงานพระศาสนา อนาคตของพระศาสนาเราปลูกฝังไว้กับเยาวชน เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าจะเล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้
วันนี้ก็ได้มาร่วมทอดกฐินนะคะที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนผึ้งนะคะ ก็รู้สึกว่าปลื้มปิติใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าบุญทอดกฐินเนี่ยมันเป็นบุญกาลทานนะคะ ซึ่งหนึ่งปีนั้นมีแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะคะ ก็ปลื้มมากนะคะ รู้สึกว่าทุกท่านอ่ะร่วมแรงร่วมใจแล้วก็แบบมันทำให้เรารู้สึกว่า เออพุทธศาสนาของเราเนี่ยมันจะได้รับ การส่งเสริมแล้วก็พัฒนาก้าวไกลได้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าบุญกฐินเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยเขาเอาไปใช้พัฒนาคนนะคะ พัฒนาวัดนะคะ บูรณะวัดต่างๆนะคะ เขาเอาไปใช้ได้เอ่อเยอะมากนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะทุกท่านเลยนะคะว่าบุญกฐินเนี่ยถ้าเราทำเนี่ยคิดสิ่งใดเราก็จะสมความปรารถนาทุกอย่างนะคะ คิดอะไรก็จะได้เร็วแรงแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรทั้งหลายนะคะ ที่ท่านยังติดขัดอยู่นะคะ ก็อยากให้มาร่วมทอดกฐินนะคะ
คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้น้อมบูชาธรรม เจ็ดสิบเก้า ปีหลวงพ่อธรรมชโย ด้วยการน้อมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด ณ สถานปฏิบัติวิปัสสนาพุทธธรรมจังหวัดกระบี่ วัดคลองขุดจังหวัดกำแพงเพชร และวัดนาว่าจังหวัดอำนาจเจริญ เราไปร่วมติดตามรับชมและอนุโมทนาบุญกันค่ะ ณ สถานปฏิบัติวิปัสสนาพุทธธรรม ตำบลกระบี่น้อย อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้ร่วมทอดกฐินสามัคคี ในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด น้อมบูชาธรรม เจ็ดสิบเก้า ปีหลวงพ่อธรรมชโย ภายในงานคณะประธานกฐิน ซึ่งเป็นตัวแทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้น้อมถวายปัจจัยกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด พร้อมด้วยผ้าไตรและไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ โดยบรรยากาศการทอดกฐินในครั้งนี้ เป็นไปด้วยความปลื้มปิติในบุญใหญ่ ที่ทุกท่านได้ทำร่วมกัน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของชาวพุทธ ที่ได้ร่วมกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม เจ็ดสิบเก้า ปี หลวงพ่อธรรมชโย จัดขึ้นเพื่อทำนุบำรุงวัดทั่วแผ่นดินไทย อีกทั้งเป็นการรักษาและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไปค่ะ ส่วนที่วัดคลองขุด อำเภอปางศิลาทอง จังหวัดกำแพงเพชร คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้น้อมบูชาธรรม เจ็ดสิบเก้า ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยการน้อมถวายกฐิน ในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด โดยมีคณะผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งน้อมถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ซึ่งนับเป็นภาพบรรยากาศที่งดงาม และน่าประทับใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะบุญทอดกฐินเป็นบุญพิเศษที่ทำได้ยากกว่าบุญอื่น เนื่องจากมีข้อจำกัดหลายประการ ได้แก่ จำกัดเวลา คือต้องถวายภายในหนึ่งเดือนนับตั้งแต่วันออกพรรษา ส่วนที่วัดนาว่า อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ก็ได้น้อมถวายกฐิน ในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด โดยก่อนทอดกฐินสามัคคี ทุกท่านได้นั่งสมาธิ เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส จากนั้นได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยตรีวิชากร วงจริยกร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอำนาจเจริญ ได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมกันนี้คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ก็ได้น้อมถวายผ้ากฐิน พร้อมด้วยปัจจัยไทยธรรมแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ และจากการที่คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายมาร่วมทอดกฐินในครั้งนี้ ท่านเจ้าอาวาสรู้สึกปลื้มปิติมาก ที่วัดได้รับกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด เพื่อน้อมบูชาธรรม เจ็ดสิบเก้า ปีหลวงพ่อธรรมชโยในครั้งนี้ ส่วนผู้นำชุมชนและชาวบ้าน ต่างก็ได้กล่าวขอบคุณและอนุโมทนาบุญกับคณะศิษย์ทุกท่านค่ะ มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ให้การต้อนรับคณบดีคณะพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาลุมพินี พร้อมคณะนักศึกษาลามะที่ได้เดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายค่ะ มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย นำโดยพระมหาวุฒิชัย วุฒิชโย ปริญญาธรรมเก้าประโยคด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการสำนักการศึกษา พระมหาวุฒิชัย ปัญญาวุฒโธ หัวหน้ากองประสานงาน ดี โอ ยู และพระอาจารย์ถาวรถาวโร เจ้าอาวาสศูนย์ปฏิบัติธรรม ประจำเมืองธรรมสถาลิประเทศเนปาล ได้ให้การต้อนรับคณบดีคณะพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาลุมพินี พร้อมคณะนักศึกษาลามะ จากมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาลุมพินีประเทศเนปาล เพื่อมาเยี่ยมชมและศึกษาดูงาน ทั้งนี้พระอาจารย์ถาวรถาวโร ได้เมตตานำคณบดี คณะครูอาจารย์และนักศึกษาทุกท่าน เยี่ยมชมวัดพระธรรมกาย นำชมสถานที่ต่างๆ พร้อมทั้งถ่ายทอดเรื่องราวประวัติความเป็นมา และกิจกรรมงานเผยแผ่ของวัดพระธรรมกาย รวมทั้งรับชมสื่อวิดีโอ และชมนิทรรศการแนวคิด ประวัติการสร้างวัด และมหาปูชนียาจารย์ ณ ชั้น สี่ อาคาร หนึ่งร้อย ปี คุณยายอาจารย์ เพื่อเรียนรู้แนวทางการดำเนินงานของวัดพระธรรมกาย ในฐานะองค์กรพระพุทธศาสนาร่วมสมัย ที่มีความโดดเด่นในเรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนา พร้อมทั้งถ่ายทอดปณิธานของมหาปูชนียาจารย์ให้ทางคณะได้เข้าใจ เพื่อเป็นกำลังใจในการสืบสานงานพระพุทธศาสนาในประเทศเนปาลต่อไป นอกจากนี้ยังได้เข้ากราบสักการะบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์และเดินทางไปกราบสักการะพระมงคลเทพมุนี โสตจันทสโรพระผู้ปราบมาร ณ วัดปากน้ำภาษีเจริญ และวัดบทบนบางคูเวียง จังหวัดนนทบุรี เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ณ ธุดงคสถานอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ได้จัดพิธีบุพเปตพลีครั้งที่ สามสิบสาม เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียง ได้พร้อมใจกันมาร่วมประกอบพิธีบุพเปตพลีครั้งที่ สามสิบสาม เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว เมื่อวันพระที่ผ่านมา ณ ศาลาปฏิบัติธรรมธุดงคสถานอุดรธานี ภายในงานผู้แทนได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้สวดพระพุทธมนต์ ส่วนคณะเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายมัตตกภัตตาหาร โดยมีกัลยาณมิตรอนงยิ้มประเสริฐ และกัลยาณมิตรกนกวานหลิว นำกล่าวคำถวาย ส่วนเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรมได้แก่ กัลยาณมิตรธนิดาจำปาหอม และกัลยาณมิตรอาจารย์ภูนศรีโคตรบุตร พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและสาธุชน ได้ทอดผ้าบังสุกุล และถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ สำหรับงานบุญพิธีบุพเปตพลีที่สาธุชนทุกท่านได้มาร่วมประกอบพิธีในครั้งนี้ เพราะได้เห็นถึงความสำคัญของวันพระ ซึ่งผู้ที่ล่วงลับไปแล้วจะรอคอยส่วนบุญส่วนกุศลจากหมู่ญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ การทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ผลบุญนี้จะทำให้ท่าน พ้นจากความทุกข์ในปรโลก อีกทั้งยังส่งผลให้ผู้ทำบุญได้มีจิตที่ผ่องใส และยังแสดงให้เห็นถึงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปติดตามข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยที่วัดพระธรรมกายนางาโนะประเทศญี่ปุ่น ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าบริวารกฐินธรรมชัย เพื่อสร้างอาคาร หนึ่งร้อยสิบห้า ปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูงค่ะ สำหรับพิธีกรรมภาคเช้า สาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรวันศิดาซากตะ กัลยาณมิตรอาพรโอซากะ และกัลยาณมิตรพิมพันธ์โจโนะ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีอัญเชิญดอกไม้ทิพยมงคล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแท่นประกอบพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีอัญเชิญโถบูชาข้าวพระ โดยมีกัลยาณมิตรวรรณาพันมาก เป็นผู้อัญเชิญถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ ทั้งยังได้ร่วมพิธีขอขมาต่อพระรัตนตรัย ปฏิบัติธรรม และร่วมพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกายผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่ากองบุญขยายวิชาธรรมกายทั่วประเทศญี่ปุ่น ครั้งที่ หนึ่งร้อยเก้ ก้าสิบห้า โดยมีตัวแทนนำกล่าวคำถวายผ้าป่า คือกัลยาณมิตรวิชุดามัตสึโมโตะ และกัลยาณมิตรปริศนาเทราซาวะ ส่วนพิธีทอดผ้าป่าบริวารกฐินธรรมชัย สร้างอาคาร หนึ่งร้อยสิบห้า ปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง โดยมีกัลยาณมิตรเกสรอากิบะ และกัลยาณมิตรสุดสวาททคัสกะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้สาธุชนได้ถวายปัจจัยไทยธรรมในกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพ และสาธุชนทุกท่านที่ได้มาร่วมสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ เช่นเดียวกันกับที่วัดพระธรรมกายจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีถวายบริวารกฐินวัดพระธรรมกาย เพื่อสร้างอาคาร หนึ่งร้อยสิบห้า ปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงค่ะ ภายในงานพระครูภาวนาสุทธิวิเทศท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัย และสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอัญเชิญบริวารกฐินวัดพระธรรมกาย เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี และได้น้อมนำผ้ากฐินถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีถวายอาคาร หนึ่งร้อยสิบห้า ปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง โดยมีกัลยาณมิตรพัชชา กัลยาณมิตรภาพร สุวรรณวรังกูล กัลยาณมิตรภักตราบุญยผล นำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานเอกได้น้อมนำผ้ากฐินวัดพระธรรมกาย และปัจจัยไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ต่อด้วยพิธีจุดประทีปเอกถวายเป็นพุทธบูชา โดยมีกัลยาณมิตรวันเพ็ญ กัลยาณมิตรสมยศ ช่างโทรเลข เป็นประธานจุดประทีปเอกถวายเป็นพุทธบูชา จากนั้นได้รับชมทบทวนบุญเดือนตุลาคม และวิดีโอสหวาระเดือนเกิด เดือนพฤศจิกายน ทั้งยังได้ร่วมกันอธิษฐานจิตบูชาข้าวพระ และถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ค่ะ ทางด้านวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดพิธีบูชาพระประธานและพิธีบูชาข้าวพระค่ะ ภายในงานพระมหาอภิชาติ วชิรชโย ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์ทำวัดเย็น และสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีบูชาพระประธาน โดยพระมหาสมบัติอินทปัญโย ได้จุดโคมฤกษ์และนำบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งได้นำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ในการนี้คณะสงฆ์และผู้แทนประธานบุญพิธี ได้จุดประทีปชวานบุญ และถวายดอกไม้มหามงคล ต่อมาทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกาย โดยพระครูโสธิธรรมวิเทศ รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียเป็นประธานสงฆ์ นำประกอบพิธีกรรมงานบุญ ในโอกาสนี้ท่านได้แจ้งข่าวบุญที่ทางวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียจะจัดขึ้นในโอกาสต่อไป เพื่อเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านให้ได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน ก่อนที่สาธุชนจะได้น้อมนำปัจจัยทำบุญบูชาข้าวพระและกองบุญต่างๆถวายแด่คณะสงฆ์ค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายปารีสประเทศฝรั่งเศสนะคะ ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีถวายผ้าป่าบริวารกฐินธรรมชัยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยช่วงเช้าคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนทุกท่านร่วมกันปฏิบัติธรรมในพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย ก่อนที่จะได้สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรและแผ่เมตตา ส่วนช่วงสายเป็นพิธีทอดกฐินธรรมชัย ร่วมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย ผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น โดยประธานนำกล่าวคำถวายได้แก่ กัลยาณมิตรราตรี เทสนีแอร์ เสียงล้ำ พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนคณะประธานรองได้น้อมถวายผ้าไตรบริวารกฐินแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ประกอบด้วยพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีกล่าวคำถวายกองบุญคิลานเภสัช และพิธีกล่าวคำถวายกองบุญปัญญาบารมี พร้อมกันนี้สาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมในกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังธรรมะจากท่านประธานสงฆ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี ก่อนที่จะได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ คุณผู้ชมคะ และในวันนี้ทาง BoonNews มี สิบ อันดับท็อป สิบ ของการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล และการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ ไปติดตามกันค่ะว่ามีพื้นที่ไหนติดท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่หนึ่ง นครหลวง สิบ อันดับที่สอง นครหลวง หนึ่ง อันดับที่สาม นครหลวง หก อันดับที่สี่ นครหลวง สิบเจ็ด อันดับที่ห้า นครหลวง เก้า อันดับที่หก แก้วภูธร หนึ่ง อันดับที่เจ็ด นครหลวง สิบสอง อันดับที่แปด นครหลวง ห้า อันดับที่เก้า นครหลวง สิบหก อันดับที่สิบ นครหลวง สิบเอ็ด ค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดขอนแก่น อันดับที่สอง จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่สาม จังหวัดสกลนคร อันดับที่สี่ จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่ห้า จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่หก จังหวัดชลบุรี อันดับที่เจ็ด จังหวัดสิงห์บุรี อันดับที่แปด จังหวัดลำปาง อันดับที่เก้า จังหวัดตาก และอันดับที่สิบ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ และในช่วงนี้ทาง BoonNews มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทราบค่ะ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทั่วโลกได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเนื่องในวันลอยกระทง ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยยอดสวด ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ล้าน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จบ สวดแล้วส่งยอดได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ ไบรท์เตอร์ เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพถวายไทยธรรม ในพิธีมุทิตาสักการะครั้งที่ ยี่สิบเก้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมพระมหาเถระและพระเถระ สิบ ยี่สิบ สามสิบ และ ห้าสิบ พรรษา รวม สี่ รุ่นกว่า สามร้อย รูป ในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องแก้วสารพัดนึกหนึ่ง วัดพระธรรมกาย พิธีกรรมจะเริ่มในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สี่ หนึ่ง ห้า แปด สอง สาม สี่ ค่ะ และขอเรียนเชิญ ท่านชายที่สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สามพัน รูป อบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะเข้าอบรม ณ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในประเทศ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ คุณผู้ชมคะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่ทาง BoonNews นำมาฝากคุณผู้ชมให้ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ และก่อนจากกันวันนี้ขอปิดท้ายด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า อัตตานังธมยันติสัพพตา ผู้ประพฤติดีย่อมฝึกตนอยู่เป็นนิจ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ